แอนิเมชันสองมิติ เรื่อง ภัยคุกคามสารสนเทศ ช่วงเวลาหัวค่ำที่บ้านของจอยและจอร์จพี่น้องฝาแฝดกำลังคุยเรื่องรายงานที่ต้องทำส่งครูวันพรุ่งนี้
นี่จอย เธอทำรายงานหรือยัง เรื่องอะไรนะ
ทำแล้ว เสร็จแล้วด้วย เรื่องภัยคุกคามสารสนเทศยังไงล่ะ
หูย เรายังไม่ทำเลยอะ เอามาขอลอกหน่อยสิ
ไม่ได้หรอก เธอต้องทำเองสิ หัดตั้งใจเรียนซะบ้างนะ
โถโถก็ได้ก็ได้ ว่าแต่เล่าให้เราฟังสักนิดนึงสิ นะนะนะ
ก็ได้ก็ได้ ถ้าเราเล่าแล้วก็จดและบันทึกลงรายงานด้วยล่ะ
รับทราบครับ
ภัยคุกคามในระบบสารสนเทศ คือมัลแวร์ นั่นคือความไม่ปกติทางโปรแกรมที่สูญเสีย ซี ไอ เอ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งหมด จนเกิดเป็นไวรัส เวิร์ม โทรจัน สปายแวร์ แบ็กดอร์ และรูทคิท
ซี ไอ เอ อย่างนั้นเหรอ อืม แล้ว ซี ไอ เอ เนี่ย คืออะไรงั้นเหรอ
C. Confidentiality คือสูญเสียความลับทางข้อมูล I. Integrity คือสูญเสียความไม่เปลี่ยนแปลงของข้อมูล นั่นคือข้อมูลถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขโดยเฉพาะส่วนสำคัญที่เกี่ยวโยงกับระบบภายในระบบปฏิบัติการ A. Availability คือสูญเสียเสถียรภาพของระบบปฏิบัติการ มัลแวร์ที่กล่าวมานั้นก็ได้แก่ ไวรัสคอมพิวเตอร์ คือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่บุกรุกเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ใช้ ส่วนมากมักจะมีประสงค์ร้าย และสร้างความเสียหายให้กับระบบของเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นๆ หนอนคอมพิวเตอร์ คือหน่วยย่อยลงมาจากไวรัสคอมพิวเตอร์ ปกติแล้วหนอนคอมพิวเตอร์จะแพร่กระจายโดยไม่ผ่านการใช้งานของผู้ใช้ โดยมันจะคัดลอกและกระจายตัวมันเองข้ามเครือข่าย เช่น ระบบเครือข่าย หรืออินเทอร์เน็ต เป็นต้น ม้าโทรจัน หมายถึง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกบรรจุเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เพื่อลอบเก็บข้อมูลของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น เช่น ข้อมูล ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน เลขที่บัญชีธนาคาร หมายเลขบัตรเครดิต และข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆ สปายแวร์ คือประเภทโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่บันทึกการกระทำของผู้ใช้บนเครื่องคอมพิวเตอร์ และส่งผ่านอินเทอร์เน็ต โดยที่ผู้ใช้ไม่ได้รับทราบโปรแกรมแอบดักข้อมูลนั้น สามารถรวบรวมข้อมูล สถิติการใช้งานจากผู้ใช้ได้หลายอย่าง ขึ้นอยู่กับการออกแบบของโปรแกรม ประตูหลัง ในทางความมั่นคงของระบบคอมพิวเตอร์ หมายถึงรูรั่วของระบบรักษาความมั่นคง ที่ผู้ออกแบบหรือผู้ดูแลจงใจทิ้งไว้ โดยเป็นกลไกลับทางซอฟต์แวร์ หรือฮาร์ดแวร์ ที่ใช้ข้ามผ่านการควบคุมความมั่นคง แต่อาจเปิดทางให้ผู้ไม่ประสงค์ดีสามารถเข้ามาในระบบและก่อความเสียหายได้ Rootkit เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อซ่อน object ต่างๆ เช่น กระบวนงานไฟล์ หรือข้อมูลใน Registry แม้จะเป็นโปรแกรมที่อาจไม่เป็นอันตรายเสมอไป แต่ก็ถูกนำมาใช้ในการซ่อนกิจกรรมที่เป็นอันตรายมากขึ้นในปัจจุบัน
เยอะแยะจัง ภัยคุกคามเนี่ย
นี่ยังไม่หมดนะ ยังมีการโจมตีแบบอื่นๆ อีกด้วย ได้แก่ การโจมตีแบบ DoS และ DDoS เป็นความพยายามโจมตีเพื่อทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ปลายทางหยุดทำงาน หรือสูญเสียเสถียรภาพ Botnet เป็นเครือข่ายหุ่นรบที่ถือเป็นสะพานเชื่อมภัยคุกคามทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์ Spam Mail หรืออีเมลขยะ เป็นขยะออนไลน์ที่ส่งตรงถึงผู้รับโดยที่ผู้รับสารนั้นไม่ต้องการ และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้รับได้ Phishing คือการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต เพื่อขอข้อมูลที่สำคัญ เช่น รหัสผ่าน หรือหมายเลขบัตรเครดิต โดยการส่งข้อความผ่านทางอีเมลหรือ Messenger Sniffing เป็นการดักข้อมูลที่ส่งจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง หรือจากเครือข่ายหนึ่งไปยังอีกเครือข่ายหนึ่ง เป็นวิธีการหนึ่งที่นักโจมตีระบบนิยมใช้ Hacking เป็นการเจาะระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะกระทำด้วยมนุษย์ หรืออาศัยโปรแกรมแฮกหลายรูปแบบ แนวทางป้องกันภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ต เมื่อได้ทำความรู้จักกับภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ แล้ว จึงขอสรุป สิบ วิธีป้องกันภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ตสำหรับการใช้งานส่วนบุคคลดังนี้ หนึ่ง ตั้งสติก่อนเปิดเครื่อง สอง กำหนด password ที่ยากแก่การคาดเดา สาม สังเกตขณะเปิดเครื่อง สี่ หมั่นตรวจสอบและอัปเดต โอ เอส ห้า หมั่นตรวจสอบซอฟต์แวร์ที่ใช้ หก ไม่ลงซอฟต์แวร์มากเกินจำเป็น เจ็ด ไม่ควรเข้าเว็บไซต์เสี่ยงภัย แปด สังเกตความปลอดภัยของเว็บไซต์ที่ให้บริการธุรกรรมออนไลน์ เก้า ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวลงบนเว็บโซเชียลเน็ตเวิร์ก สิบ ศึกษาถึงข้อกฎหมายเกี่ยวกับการใช้สื่ออินเทอร์เน็ต และไม่หลงเชื่อโดยง่าย เป็นยังไงบ้างจอร์จ จดบันทึกทันหรือเปล่า
แหม ระดับจอร์จแล้ว แค่นี้จดทันอยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเก็บของแล้วก็เข้านอนกันเถอะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า
เพื่อนๆครับ จากวิธีป้องกันภัยคุกคามทางอินเทอร์เน็ตทั้ง สิบ วิธีข้างต้น ถือแนวทางเพื่อเพิ่มความระมัดระวังในการใช้งานอินเทอร์เน็ต เพราะภัยคุกคามจากการใช้อินเทอร์เน็ตนั้นมักเกิดจากพฤติกรรมการใช้งานของเราเอง การมีชุดซอฟต์แวร์ป้องกันในเครื่องมิใช่คำตอบสุดท้าย ความปลอดภัยจะเกิดขึ้นได้ล้วนแล้วแต่พึ่งพาสติและความรู้เท่าทันของเราเอง อีกทั้งควรระลึกไว้เสมอว่าความมั่นคงปลอดภัย ข้อมูลจะเกิดขึ้นได้ต้องเริ่มต้นจากตัวเองเสียก่อน หากผู้ใช้งานปลอดภัย ระบบเครือข่ายภายในองค์กรนั้นก็จะปลอดภัย เครือข่ายองค์กรอื่นๆ ที่จะมาร่วมใช้งานในระบบก็จะปลอดภัยด้วยครับ